People keep asking if I'm back, and I haven't really had an answer. I'm thinking I'm back.
โลกภาพยนตร์แอคชั่นได้จารึกชื่อของแฟรนไชส์ John Wick ไว้ ฐานะหนึ่งในซีรีส์ที่ได้รับการยกย่องมากที่สุดตลอดกาลด้วยการต่อสู้สุดระห่ำ ทำให้ภาพยนตร์ชุดนี้กวาดรายได้ทั่วโลกไปมากกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในขณะที่แฟนทั่วโลกต่างตั้งตารอการกลับมาของนักฆ่าระดับตำนานอย่าง John Wick ในภาคที่ 5 แต่ก่อนหน้านั้นเราจะได้พบกับเรื่องราวใหม่ในจักรวาลเดียวกันในภาคแยกที่บ้าคลั่งไม่แพ้กันกับ From the World of John Wick Ballerina ซึ่งถือเป็นภาพยนตร์ลำดับที่ 5 ในแฟรนไชส์นี้ คลิปนี้จะพาทุกท่านไปเจาะลึกเรื่องราวที่ผ่านมาทำความเข้าใจช่วงเวลาที่ Ballerina เกิดขึ้น เรามาทบทวนเส้นทางของนักฆ่า John Wick กันซะก่อน ใน John Wick ปี 2014 จุดเริ่มต้นของตำนานนักฆ่า เรื่องราวเริ่มต้นเมื่อ John Wick อดีตนักฆ่าระดับตำนาน ล้างมือจากวงการเพื่อใช้ชีวิตกับภรรยา แต่หลังจากที่เธอเสียชีวิต เขาเหลือแค่สุนัขตัวน้อยที่ชื่อว่าเดซี่ที่ภรรยาทิ้งไว้ให้เป็นของขวัญสุดท้าย แต่ทุกอย่างพังทลาย เมื่อแก๊งมาเฟียรัสเซียบุกบ้าน ขโมยรถฆ่าสุนัข จอห์นจึงกลับเข้าสู่วงการอีกครั้ง เพื่อล้างแค้นอย่างไม่ปราณี เขาได้จุดชนวนจักรวาลนักฆ่าที่เต็มไปด้วยกฎเหล็ก เหรียญทอง และโรงแรมคอนติเนนตัล
Come on, John. Let's go home.
John Wick Chapter 2 ในปี 2017 หนี้เลือดที่ตามทวง John Wick ถูกบีบให้กลับมาฆ่าอีกครั้ง เพราะสัญญาเลือดในอดีตกับมาเฟียอิตาลีที่ชื่อว่าซานติโน
This is your blood. If you don't do this, you know the consequences.
เขาถูกสั่งให้ฆ่าพี่สาวของซานติโน แล้วสุดท้ายก็ถูกหักหลัง จอห์นตัดสินใจฆ่าซานติโนในโรงแรมคอนติเนนตัล
Walk away.
ซึ่งเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของนักฆ่า ทำให้เขาถูกขับออกจากระบบและกลายเป็นเป้าหมายของนักฆ่าทั่วโลก John Wick Chapter 3 Parabellum ปี 2019 ฆ่าเพื่ออยู่รอด เมื่อ John Wick ถูกตั้งค่าหัว 14 ล้านเหรียญ และต้องหนีเอาตัวรอดท่ามกลางการตามล่าของพวกเหล่านักฆ่า เขาพยายามเจรจากับผู้มีอำนาจสูงสุด คือเหล่าไฮเทเบิลเพื่อขอล้างความผิด แต่สุดท้ายถูกสั่งให้ฆ่าวินสตัน ผู้จัดการโรงแรมคอนติเนนตัลหนึ่งในพันธมิตรของเขา ซึ่งเขาก็ปฏิเสธ จอห์นกับวินสตันร่วมมือกันสู้กลับ แต่ก็จบด้วยการที่วินสตันนั้นกลับหักหลัง ยิงจอห์นตกตึก เขารอดมาได้และจับมือกับ Bowery King เพื่อเตรียมเปิดศึกใหญ่
You pissed, John? Are you? Yeah.
John Wick Chapter 4 ปี 2023 ศึกสุดท้ายเพื่ออิสรภาพ แผนการล้างแค้นทำให้จอห์นออกเดินทางทั่วโลก เพื่อโค่นระบบของ High Table และหาทางล้างชื่อของตัวเอง เขาต้องต่อสู้กับคู่แข่งมากฝีมือ ทั้งเพื่อนเก่าอย่างเคน และมาคีเดอกรามง ตัวแทน High Table ผู้มีอำนาจล้างประวัติของจอห์น
Who's you arrogant asshole? He didn't shoot.
จอห์นชนะการประลอง แต่เสียชีวิตจากบาดแผล หรือจะอาจแค่แกล้งตายก็ได้นะ ทิ้งคำถามว่าแท้จริงแล้ว John Wick ได้อิสรภาพ หรือหลบออกไปจากวงจรนี้ไปแล้วจริงๆ
До свидания, мой сын.
ในไทม์ไลน์ของ John Wick ทุกภาคจะเห็นได้ว่าภาค 1-3 นั้นแทบจะต่อจากอีกภาคในทันที โดยแทบจะไม่เห็น John Wick ได้พักกันเลยครับ แต่ในภาคที่ 3 ภาคที่ 4 เนี่ย จะเห็นว่าตรงนี้มีช่องว่างระหว่างภาค ที่ผู้สร้างสามารถเล่าเนื้อหาในจักรวาลนักฆ่าเพิ่มเติมได้ และนั่นเองครับ คือจุดที่เนื้อหาของ Ballerina จะเกิดขึ้น ข้อดีของการใช้ช่วงเวลานี้ คือชะตากรรมของหลาย ๆ ตัวละครใน John Wick นั้นยังไม่ถูกตัดสินในภาคที่ 4 ซึ่งในเวลานี้เอง John Wick ก็ยังอยู่ในสถานะของผู้ถูกขับไล่ และกำลังหลบหนีหลังจากเหตุการณ์ในพาราเบลลัม และที่สำคัญคือโรงแรมคอนติเนนทัลในนิวยอร์กก็ยังคงอยู่ภายใต้การบริหารของวินสตันและยังไม่ถูกทำลาย และคารอนนั้นก็ยังมีชีวิตอยู่ แต่ใครล่ะคือผู้ที่ใช้ฉายานักฆ่า Ballerina ในภาพยนตร์เรื่องนี้จะแนะนำให้ผู้ชมรู้จักกับตัวละครหลักคนใหม่ นั่นก็คืออีฟ มาคาโร รับบทโดยอานาเดออามาส หลังจากที่ปรากฏตัวเป็นสายลับรับเชิญในภาพยนตร์ 007 No Time to Die และได้วาดลวดลายแอคชั่นให้หลายๆคนประทับใจกันมาแล้ว มาในเรื่องนี้เธอจะได้รับบทเป็นนักฆ่าอย่างเต็มตัวเลยครับ โดยบทของอีฟนั้นจะไม่ใช่แค่นักฆ่าหญิงธรรมดา แต่มีอดีตที่โยงใยกับตัวละครหลักอย่าง John Wick อย่างลึกซึ้งเลยทีเดียว
You're him, the one they call the Baba Yaga.
อีฟนั้นสูญเสียครอบครัวไปจากฝีมือนักฆ่า เธอจึงถูกพาตัวไปอยู่กับวินสตันสกอตและฝากไว้กับกลุ่มรุสกาโรมาซึ่งที่นั่นเองอีฟครับได้รับการฝึกฝนจาก The Director ผู้นำหญิงของคณะบัลเล่ต์แห่งนี้ ที่ไม่ใช่แค่ครูสอนเต้น แต่เป็นแม่บุญธรรมของ John Wick อีกด้วย ถ้าใครจำกันได้ อีฟเคยโผล่มาแล้วแบบเงียบๆ ใน John Wick Chapter 3 Parabellum เธอกำลังแสดงบัลเล่ต์อยู่บนเวที และทันใดนั้นเอง John Wick เดินเข้ามาพร้อมยื่นลูกประคำเพื่อขอทางหลบหนีไปคาซาบลังกา ก่อนที่เขาจะจากไป เขาแอบหันไปมองอีฟอยู่ครู่หนึ่ง แต่จากแววตาเรารู้ได้เลยครับว่าตัวละครนี้เป็นคนสำคัญของ John Wick ซึ่งในภาคแยก Ballerina เราจะได้รู้จักอีฟแบบเต็มตัว หลังจากฝึกฝนมาหลายปี อีฟก็กลายเป็นนักฆ่าฝีมือเฉียบคม ที่มีภารกิจส่วนตัวสุดเข้มข้น นั่นก็คือการล้างแค้นนักฆ่าที่เคยฆ่าครอบครัวของเธอ เธอจะเหมือนเป็นภาพสะท้อนของ John Wick แต่นำเสนอแง่มุมใหม่ที่เรายังไม่ได้เห็นจากตัวละครของ John Wick เพราะฝีมือของเธอนั้นมีการผสมผสานความอ่อนโยนและความโหดไปพร้อมๆกันได้
You should think of fire.
ในตัวอย่างหนังล่าสุดได้เผยเห็นฉากสำคัญต่างๆ ที่บอกเล่าเรื่องราวและขยายจักรวาลของ John Wick ไม่ว่าจะเป็นการฝึกฝนและภูมิหลังของอีฟกับรุสกาโรมาซึ่งเผยให้เห็นโรงเรียนบัลเล่ที่เป็นสถานที่ฝึกฝนนักฆ่าจนเธอนั้นมีฝีมือร้ายกาจ การเผชิญหน้าของเธอกับวินสตันที่โรงแรมคอนติเนนทัลอาจจะเป็นการขอคำแนะนำหรือขอความช่วยเหลือ และการปรากฏตัวของตัวละครใหม่ๆ เช่นแดเนียลไพส์ที่ได้นอร์แมนรีดัสนักแสดงมาดเท่จาก The Walking Dead และในวิดีโอเกม Death Stranding จะมารับบท Daniel Pines บุรุษลึกลับที่เรายังไม่แน่ใจว่าเขาคือมิตรหรือศัตรูของอีฟ แต่รับประกันได้เลยครับว่าการปรากฏตัวของเขานั้นต้องโคตรเท่โคตรอันตรายแน่นอน
We're out in this hotel right now.
และบทของ The Chancellor ที่ได้กาเบรียลเบิร์นมารับบทเขาเป็นตัวแทนของสภาสูง และเป็นตัวร้ายหลักของภาคนี้ โดยถูกกล่าวขานว่าเป็นตัวละครที่โหดร้ายและเจ้าเล่ห์ที่สุดคนหนึ่งในบรรดาตัวร้ายของจักรวาล John Wick สิ่งที่น่าสนใจที่สุดในตัวอย่างก็คือฉากเข้าปะทะของอีฟกับ John Wick ที่เหมือนว่าจอห์นนั้นจะเป็นศัตรูของเธอ หรือว่าในหนังเรื่องนี้ John Wick จะเป็นตัวร้ายกันแน่นะ แต่ผู้กำกับเลนไวส์แมนและทีมงานย้ำนักย้ำหนาว่าหนังเรื่องนี้ไม่ได้วางบทของจอห์นเป็นตัวร้ายครับ เนื้อเรื่องจึงไม่ได้เน้นเขาเป็นศัตรู แต่เป็นตัวละครที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับความเชื่อมโยงบางอย่างกับอีฟ การที่จอห์นปรากฏตัวระหว่างเรื่องนั้นจึงน่าจะเป็นการโผล่มาช่วยไขปัญหา หรือมาเป็นการทดสอบตัวเอกมากกว่า ที่จะมาไล่ฆ่าเหมือนในหนังภาคหลักที่ผ่านมา ในตัวอย่างเราก็จะเห็นฉากแอคชั่นขนาดใหญ่และวิธีการต่อสู้ที่สร้างสรรค์ ซึ่งยังคงไว้เอกลักษณ์ของแฟรนไชส์ถึงแม้หนังจะกำกับโดยเลนส์ไวท์แมนแต่ฉากแอคชั่นส่วนใหญ่จะดูแลโดยแชสตอลเฮลสกี้ผู้สร้างและผู้กำกับ John Wick ภาคหลัก รับประกันได้เลยว่าฉากบู๊ในเรื่องนี้จะสุดยอดไม่แพ้กับ John Wick ภาคหลักแน่นอน สิ่งที่น่าตื่นเต้นสำหรับแฟนๆ John Wick ก็คือการกลับมาของนักแสดงหลากหลายคนที่เราคุ้นเคย ซึ่งเป็นการสร้างความต่อเนื่องและความเชื่อมโยงกับภาพยนตร์ภาคหลักอย่างเหนียวแน่น คีอานู รีฟในบทของ John Wick บทบาทของเขาใน Ballerina อาจจะมีมากกว่าแค่มารับเชิญนะครับ โดยมีแนวโน้มว่าเขาจะถูกว่าจ้างให้มาหยุดยั้งอีฟ โดยคีอานู รีฟเคยให้สัมภาษณ์ว่าเขาใช้เวลาถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้ถึง 8 วัน ทำให้บทบาทของเขาอาจจะมีความสำคัญมากกว่าการมา service แฟนๆ เอียนแม็กเชนในบทของวินสตัน สกอตผู้จัดการโรงแรมคอนติเนนทัลเขามีความสัมพันธ์กับอีฟมาตั้งแต่เธอยังเด็ก และอาจจะเป็นผู้ให้คำแนะนำหรือช่วยเหลือเธอในภาคนี้แลนซ์ เรดดิกในบทของคาร์ดอน พนักงานต้อนรับผู้เงียบขรึมของโรงแรมคอนติเนนทัลซึ่งเป็นที่น่าเศร้าว่านี่จะเป็นผลงานการแสดงสุดท้ายของเขา หลังจากการเสียชีวิตของนักแสดงท่านนี้ครับ แอนเจลิน่า ฮัสตัน ในบทของ The Director หัวหน้ากลุ่มอาชญากรรุสกาโรมาและมีความเชื่อมโยงกับทั้ง John Wick และอีฟ จากข้อมูลที่กล่าวมาทั้งหมด รับประกันได้เลยว่า From the World of John Wick Ballerina จะนำความมันและสามารถดึงคนดูให้หวนคืนสู่โลกของนักฆ่าได้อย่างแน่นอน
This is your fate. And you cannot change it.
Rules.
And consequences.
From the World of John Wick Ballerina 4 มิถุนายนนี้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้น ยังมีสาระน่ารู้ในโลกภาพยนตร์ที่สามารถดูย้อนหลังได้ในช่อง Good Joe นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับผม อยากให้เราทำเรื่องราวไหนต่อสามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ